สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้พบกับช่วงรีวิวนะคะ สินค้าออเดอร์มาจาก ประเทศจีนนะคะ มาเป็นอะ เป็นอะไรนั้นเรามาดูกันค่ะ ก็ระยะเวลาในการสั่งนะคะ รอคอยประมาณ เจ็ด วันนะคะ แล้วก็พัสดุเขาเพิ่งเอามาส่งอยู่หน้าตึก เมื่อตะกี้นะคะ เช็คในแอปส้มแล้ว เห็นว่าพัสดุเขามาส่งก็เลยลงไป เอาพัสดุ นะคะ แล้วก็จะ แกะรีวิวให้ดูนะคะว่า ในกล่องนี้คืออะไรนะคะ คุณภาพ เป็นอย่างไร น่าซื้อ น่าใช้ไหมสำหรับ ใครที่กำลัง มองหา สินค้าที่คล้ายๆกันณตอนนี้นะคะ ก็ ราคาถือว่าราคาน่ารักนะคะสำหรับในการ ซื้อ อจาก ประเทศจีนมานะคะ ซึ่ง ก็ได้ดูร้านค้าหลายๆร้านนะ ในไทยนะคะ ในใน ใน แอปส้มนะคะ คือจะมีราคาที่แตกกันแตกแตกต่างจากราคาที่ซื้อมาจากจีนใน จากจีนเนี่ยนะคะ ราคาห่างกันอยู่ที่ ยี่สิบถึงห้าสิบ บาทนะคะ ก็ เอิญว่าเข้าไปดูแล้วเห็นร้าน เห็นมีคนไทยเราบางส่วนก็ สั่งซื้อจากร้านนี้มานะคะ ก็เลย ได้สั่งไปนะคะ สั่งไปสองชิ้น มาเปิดดูกันค่ะว่าคืออะไร เทนเทนนี่ค่ะทุกคน <laughs> โอ้ย เป็นเคสโทรศัพท์ค่ะ เป็นเคสโทรศัพท์เขาเรียกอะไรอะเคสโทรศัพท์ระบายความ ร้อนเนาะ ภาพเห็นชัดไหมเนี่ย ชัดอยู่หรอกเนาะ เป็น เคสโทรศัพท์นะคะ เป็น ซึ่งใช้ iPhone สิบสาม Pro อยู่นะคะ เป็นเห็นเขาบอกว่าเห็นรีวิวจากทั้งร้านในไทยแล้วก็ จากที่ซื้อมา ในร้านนี้นะคะ ร้าน ร้านนี้แอปส้มที่เป็นร้านอยู่ทางจีนนะคะ หลายเสียงเขาก็บอกว่าค่อนข้าง ดีนะคะ นี่เห็นไหมคะทุกคน จะเป็นรูพรุนแบบนี้แล้วก็จะมีแถบแม่เหล็กสำหรับไว้ชาร์จแบบไร้สายนะคะ ซึ่ง ส่วนตัวนี้ออนยังเป็นชาร์จแบบเสียบสายอยู่นะคะ power bank ก็ยังเป็น power bank แบบ ใช้สายอยู่ทุกคนคือ ตอนที่ซื้อ power bank ในแอปส้มมาตอนนั้น ซื้อตอนช่วงที่เขาเป็น pre-order นะคะ เป็น iPhone สิบสาม Pro ค่ะ เป็น iPhone สิบสาม Pro สีเขียวตอนนั้นนะคะ ที่ซื้อสั่งซื้อมาแล้วก็ใช้ยาวๆมาตลอดนะคะ ก็มันยังใช้ได้ค่ะ ก็เลยยังไม่คิดอยากจะซื้อ power bank ใหม่ว่าที่เป็นแบบเขาเรียกอะไรอะ แบบแบบใช้แบบชาร์จไร้สายนะคะ ทุกคน หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมคะว่า เห็นไหมเห็นไหมว่ามันจะเป็นรูพรุนนะคะ คือหลายๆคนที่ใช้ iPhone สิบสาม น่าจะพบปัญหาเดียวกันเนาะ เอ๊ะ เทียบแล้วเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนดิ ก็มีความรู้สึกก็เหมือนจะเล็กไปหรือเปล่า แต่พัสดุจะเป็นแข็งๆนะคะทุกคน ตรงนี้จะเป็นแข็ง แล้วนี่ก็คือจะเป็นแถบแม่เหล็ก เราไม่แน่ใจว่าตัวขาวๆนี้ต้องลอกออกไหมเนี่ยทุกคน แต่ว่าเราคงไม่ลอกออก สั่งมาสองสีค่ะ คือชอบสีเขียวแล้วก็สีม่วงนะคะ ชอบสีเขียวแล้วก็สีม่วง สีม่วงสวยอะ สีม่วงมาใส่กับสีเขียว ส่วนตรงนี้ที่เห็นรีวิวเขา เอ๊ะ มันจะใช้อันเดียวกันไหมเนี่ย เป็นขอบป้องกันเนี่ยนะคะ ป้องกันกระจก เห็นไหม ป้องกันกระจกกล้องนะคะเดี๋ยวขาตั้งกล้องไม่ดี โอ้ยเนาะนี่นะคะ ก็จะเป็นแบบโปร่งแบบนี้ แบบระบายความร้อนค่ะทุกคน นี่ สีม่วงค่ะ สีม่วงกับสีเขียวเข้ม เขียวแก่นะคะ แล้วก็ตรงนี้คือป้องกันแถบ ป้องกันแถบกล้องนะคะ กล้องของโทรศัพท์ วัสดุก็คือแข็งๆ เห็นไหมคะ แถบระบายความร้อนตรงนี้ด้วย เห็นไหมทุกคน คือมันจะเจาะเป็นรูตะข่ายนะคะ ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ ตรงที่เป็นลำโพง ช่องเสียบนะคะ ตรงนี้ลำโพงไมค์ช่องเสียบนะคะ คือ มาเป็นแบบระบายมาแบบนี้เนาะ เอาละค่ะทุกคนก็แกะกล่องรีวิวแค่เพียงเท่านี้เนาะ กับรีวิว รีวิวอะไรอะ <laughs> รีวิวเคสโทรศัพท์นะคะ สินค้าบินไกลมาจากจีนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามนะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นช่องหลากหลายแนวหลากหลายสไตล์นะคะ หลักๆแล้วคือจะชวนทุกคน ชวนทุกคนกินซะมากกว่านะคะ สำหรับนี้ก็เป็นการรีวิวค่ะ จบการรีวิวแค่เพียงเท่านี้ ส่วนลิงก์ร้านในแอปส้มนะคะ สำหรับใครที่อยากจะไปตามหาซื้อนะคะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ ใต้คอมเมนต์ของคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ ฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ก็จะพยายามปรับปรุงไปเรื่อยๆทั้งสำเนียงการพูดนะคะ คลิปวิดีโอ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ